พระทองคำนะครับแบบนี้นะครับผมขอย้ำตรงนี้นะครับมีหลากหลายเปอร์เซ็นต์นะอย่างเงี้ยระบุว่า20 กรัมโดยประมาณนะครับอันนี้ชั่งจริงได้17 กว่าเองนะครับก็เลยประเมินราคาให้ลูกค้าคาดเคลื่อนกันไปนะครับก็ต้องอธิบายแล้วก็นั่งดูนั่งเช็คเปอร์เซ็นต์กันกว่าจะเข้าใจนะครับแต่ว่าก็ทุกอย่างก็จบลงได้ดีนะครับผมก็ซื้อแบบชัดเจนนะครับแล้วก็ตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับกี่เปอร์เซ็นต์ก็บอกเท่านั้นนะครับน้ำหนักเท่าไหร่ก็บอกเท่านั้นนะครับในโบชัวครับเขาบอกว่า20 กรัมบวกลบนะครับแต่ว่าชั่งได้จริงอ่ะแค่ 17.5 นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ทองอะครับผมก็ประเมินว่าเอ้ยพระใหม่ก็น่าจะ90 กว่าแต่ว่าเช็คจริงๆนะได้แค่80 บวกลบเองครับต้องดูต้องใช้เครื่องเช็คต้องอะไรเงี้ยต้องเช็คหลายอย่างนะครับก็มาที่นี่นะครับโปร่งใสชัดเจนนะครับจะขายจะหลอมจะแกะจะไม่แกะจะอะไรก็ได้ครับซื้อกับผมง่ายๆครับแล้วก็ชัดเจนด้วยครับหน้าร้านนะครับอยู่ต้าสำโรงนะครับต้ารอเรือกรันสำโรงนะครับสามารถปักหมุดใน Google Map มาได้เลยนะครับจอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับจอดรถแล้วก็เดินเข้าหน้าร้านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ